หรือข่าวลือจะเป็นจริงซะแล้วที่ว่า ROV อาจได้รวมตัวกับ HOK โดยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋งที่เรียกได้ว่าตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กระแสข่าวลือที่ว่า HOK กับ ROV จะรวมตัวกันก็ยังไม่ซบเซาลงไปเลย ยังคงมีข้อถกเถียงอยู่ในกลุ่ม community ทั้ง ROV และ HOK ว่าทั้งสองเกมนี้จะรวมตัวกันได้หรือไม่ โดยเหตุผลที่ทำให้เกิดประเด็นร้อนนี้ขึ้นมาก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ในทัวร์นานาชาติของ ROV AIC สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมครั้งยิ่งใหญ่นั้น ก็คือการประกาศการร่วมมือสุดยิ่งใหญ่ระหว่าง HOK กับ ROV โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า สามร้อย ล้าน ซึ่งณตอนนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งวงการอีสปอร์ต แต่ทว่าเวลาผ่านไปข่าวที่ว่า HOK กับ ROV จะรวมตัวกันนั้นก็เริ่มจางหาย แต่กลับมีข่าวลือออกมาว่า สอง เกมนี้จะไม่รวมตัวกันแล้ว ซึ่งตามข่าวลือที่ได้รับมาทางบริษัทแม่ที่จีนจะทำการดันเกมต้นฉบับในเกม Honor of King หรือ HOK ขึ้นมาตีตลาดแทน ซึ่งสิ่งที่มาตอกย้ำว่าทั้งสองเกมนี้จะไม่ได้รวมตัวกันแล้ว นั่นคือข่าวลือที่ว่า ROV อาจไม่ได้ไปต่อในทัวร์นานาชาติ ซึ่งตามข่าวลือที่ได้รับมา นั่นคือฝ่ายผู้จัดจะดันทัวร์ เค ไอ ซี หรือทัวร์นานาชาติของเกม HOK ขึ้นมาใช้แทน ซึ่งลีกต่างๆในโลกของ ROV จะได้สล็อตสองโควต้าในการเข้าร่วมชิงชัยของศึก เค ไอ ซี ซึ่งด้วยกระแสข่าวต่างๆที่ออกมา ยิ่งเป็นการตอกย้ำกับข่าวที่ว่า HOK กับ ROV จะไม่รวมตัวกันแล้ว แต่ทว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมากลับมีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่า เค ไอ ซี ปีนี้อาจจะเป็นการเอาตัว เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสอง ที่เคยประกาศรวมตัวจักรวาลที่เคยยกเลิกไป เอากลับมาใหม่อีกทีปีนี้ โดยตัวเกมที่ใช้ในเวอร์ชันชิงแชมป์โลกจะมีตัวที่มีเฉพาะ เอ โอ วี เข้าไป แบบเอาเข้าไปจริงๆ คือโมเดล HOK แต่ได้ skill ของตัวใน เอ โอ วี แทน ซึ่งเพจที่ประกาศข่าวลือนี้ออกมา ก็เปรียบเหมือนเพจ เอ โอ วี World ของ ROV ซึ่งข่าวลือวงในของเพจนี้ค่อนข้างแม่น อีกทั้ง HOK เซิร์ฟ test ของจีนได้เพิ่มโหมดใหม่เข้ามาอย่างโหมดเอเชียนเกมซึ่งภายในโหมดนี้นั้นก็ปรากฏฮีโร่ที่มีโมเดลเหมือนกับ ROV ซึ่งก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกว่าทั้งสองเกมนี้อาจมีโอกาสจะรวมตัวกัน ซึ่งผมก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้ยังเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ต้องรอการยืนยันจาก Official หลักอีกที และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีเพียบ